หลังเกิดเป็นกระแสวิจารณ์บนโลกโซเชียลนะครับเกี่ยวกับเครื่องแบบพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับของสายการบินแอร์แคมโบเดียที่มีความคล้ายคลึงกับการบินไทยนะครับด้วยโทนสีม่วงรวมถึงดีไซน์ที่ดูใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับล่าสุดเนี่ยสายการบินดังกล่าวเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงการชี้แจงว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นโดยได้ระบุว่าชุดพนักงานรวมถึงการออกแบบเครื่องบินเนี่ยที่ใช้โทนสีม่วงนั้นเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์นะของบริษัทที่ผ่านกระบวนการพิจารณาอย่างรอบคอบโดยไม่มีเจตนาเลียนแบบสายการบินใดๆและพร้อมย้ำว่านี่คืออิสระทางความคิดและการออกแบบภายในของบริษัทจ้ะบังเอิญจ้ะประเทศนี้เนี่ยแทบบังเอิญเหมือนไทยเสียทุกอย่างเลยนะพยายามที่จะเป็นไทยมากๆเลยนะครับใครๆก็รู้นะครับว่าประเทศนี้มันช่างก๊อปสร้างสรรค์งานเนี่ยไม่เป็นหรอกถ้าทำเป็นนะบ้านเมืองเนี่ยพัฒนาไปไกลแล้วเคมทุกอย่างเว้นสมองเนี่ยที่ยังเคมไม่ได้และมาอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวนะครับสาวชาวไทยเนี่ยก็ไปเที่ยวนะครับแล้วเธอเนี่ยก็แต่งชุดไทยคราวนี้จ้ากัมพูชาเอาบ้างมาเลยจ้าชุดเขียวเหนียวซับแต่ท่านผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าฝั่งไหนเนี่ยมีความสง่างามมากกว่ากันอันนี้เนี่ยฉันไม่ได้บูลลี่นะถ้าฉันบูลลี่เนี่ยหนักกว่านี้ดูสิ เขียวเหนียวซับ กูไม่อยากจะพูด